เป็นสาวเหนือเจ้า มีชื่อว่าชื่อเอื้องดอยเจ้า ปีนี้อายุสิบเก้าปีแล้วเจ้า เป็นสาว แต่บ่เคยผ่านมือชายใดเจ้าบ่สาวธรรมดา สาวสิ่ง เป็นแม่บ้านที่นี่เจ้า อยู่มาสี่วันแล้วเจ้า
เอ๊ะ
อุ๊ย
จะมาทำความสะอาดหรือจะมาลำปอบผีฟ้าฮะ
อ๋อ ต้องผม
นี่เราเพิ่งมาทำงานใช่ไหม
อ๋อใช่เจ้า
เป็นคนไหนเนี่ย
เป็นคนเหนือเจ้า
อ๋อคนเหนือเหนือเชียงใหม่เชียงราย
เหนือขอนแก่นไปนิดหน่อยเจ้า อุดรเจ้า
พูดเหนือได้อ่ะ
อ๋อ พ่อ
อ๋อพ่อเป็นคนเหนือ
พ่อเป็นคนยโสธร
พ่อเป็นคนยโส
แม่
แม่อ๋อแม่เป็นเอื้องเหนือ
แม่เป็นคนกาฬสินธุ์เจ้า ไปโตที่นู่นนะเจ้า เป็นคนเจียงไฮ้
แล้วชื่ออะไรล่ะ
เอื้องดอย
เอื้องดอย
เอื้องดอยนามสกุล เอื้องดอยขมอยมุย
มาอยู่ที่นี่ต้องทำงานไม่ใช่ตื่นสายรู้ไหม
ล่อนตื่นตีห้าเจ้า
เอาทำไมเพิ่งลงมา
ติดหัวอยู่เจ้า
นี่แต่งตัวมาทำความสะอาด
เจ้า
นี่ที่มึงไปเที่ยวมึงไม่แต่งตัวข้ามคืนเลยเนี่ยฮะ
ล่อนให้ความสำคัญในการแต่งตัวเจ้าสาวเหนือต้องเต็มที่เจ้า ต้องมีปิ่นต้องมีดอกไม้เจ้า
อายุเท่าไหร่เราอะฮะ
สิบเก้าเจ้า
สิบเก้าเหรอ
เจ้า
มีแฟนยังอ่ะ
ยังมีเจ้าสิ่งอยู่เจ้าที่
รูปร่างก็น่าซิงหรอก